สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสู้ผู้สุขคนค่ะ นะคะมืออยู่กับมือนี้อยู่กับอ่าช่องยายป่วงตีนเปิมค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ ค่ะอยู่กับช่องตองอูค่ะ
หน้านวลบ่ค่ะหน้านวลใสบ่ค่ะ
ผมคือสิแพ้บัดนี้
บอกตาเป็นจังไดคะ
คือสิแพ้
สีปากเป็นไดคะสวยบ่ค่ะเมื่อนี้แมวล่ารถแห่ค่ะมาแบบรถแห่นะคะ
ตอง ไผไปเนี่ยจ้ามาเซ็นมามีมีหลายคนอยู่ค่ะ
อ่า
ตอนนี้นักร้องรับเชิญกำลังปะกำลังขึ้นค่ะ
เป็นจังไดเนาะขึ้นหอดยายป่วงบ่ค่ะ
หอดตองอูบอค่ะเป็นได้เลยไม่ได้ตองอูสวย
มาแล้วค่ะกับผมบ๊อบมื้อนี้นะคะ มากับผมบ๊อบค่ะ สวยๆค่ะ
มาแม่มา สวัสดีคุณสตีค่ะเป็นได้ไหนเนาะพี่น้อง
กับน้องไส้ค่ะน้องไส้มาเล่นน้ำน้องต้อมชนะชัยค่ะ พระเอกเก่าสมจิตบ่อทองละกะ อ่าน้องน้องก้าวลูกอีสานนะคะ
น้องเกาอีสาน
ค่ะพี่น้อง ว้ายอีหยังนั่น เว้ย
แม่พรมาบอกมื้อนี้ไม่มีค่ะ
โอ้ยอย่ามาเข่าสิงนะอย่ามาเข่าสิงนะ
วันนี้แม่พรไม่มาค่ะ
หนาวครับ
อากาศเย็นค่ะพี่น้องค่ะ
เบื้องไหลเบื้องไหลสุดก่อนอะไรกระสับประสัน
สวยบ่ค่ะ ผู้ใดว่ายายป่วงสวยกดหนึ่งรัวๆค่ะ
ไปเบิ่งจะไปอุ้งอิง
โอ้โหมีไฟส่องเหมือนดาราด้วยแหละ
สาวผมทองสวยจังสวัสดีคุณทั้งปอนค่ะ
ค่ะ
ต้องหน้าข่อยบ่ขอบคุณเห็นหน้าข่อย
ก็อยากไปเฮ็ดฟันให้ อยากไปเฮ็ดแขว
มาเสียดให้ ยิงขืนเสียดให้
ไปเฮ็ดบักบีมพุ่น บอกบักบีมพุ่นเฮ็ดให้มึงเอ๊ะบักบีมเป็นผู้ใดหือต้อม
มาสิ
บัก
จากบ่รู้
แม่นบ่ เออนั่นดี เอ้ยบ่งึดบ่คิดว่าคนสิกล้านอนกับผีเนาะ
บอกค่ะ
โอ้อย่าหลอกกูหัวหลายเจ้ามือกูสั่น
บอ
อ่า เอ่อรอบต่อไปก็สิประมาณวันที่
บอลลงปากแดงว่าสันมา
ก็คือเว้นสองมื้อนะคะจากสิบสี่ก็สิเป็นสิบหกค่ะ
ยังบ่ทัน ยังยังบ่ทันได้เฮ็ดค่ะยังบ่ทันคน
แรงวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ
คนเลี้ยงสร้างเฮ็ดอ่า คนเลี้ยงสร้างเฮ็ดอีหยังใส่สูทสีชมพูอ๋อ
ค่ะ
นะคะก็ จะจะมีสโลแกนโปรดติดตามชมในช่อง YouTube โอ้ในในช่องเพจค่ะ
หลายคนก็จะได้เบิ่งเนาะก็เบิ่งแล้วนะคะอันช่องในเพจของสาวน้อยค่ะมื้อนี้ค่ะ
สีโวยวายอยากเด
ปาดเบิ่งมุมไหนก็หน้างามหน้านวลงามให้
ผู้บ่าว
ผิดกันกับมือเลย
งามค่ะกระสันเดี๋ยวกระสันแต่งอีกรอบหนึ่งค่ะ
อ๋ออยากเฮ็ดแขวให้
เดี๋ยวกระสลงสี
อืม อันนี้ก็บินอันนี้ก็ห้าง โอ้ยนะ ถอนออกใส่เขียวหมาซะบ้าง
สวัสดีเลยค่ะสวัสดียี่สิบห้าคนเด้อทักทายพี่ทักทายน้อง
ป้าคนอย่างจะมางามกระดอกกระเดียแท้
หนาวบ่นี่พี่น้องหนาวบ่อยู่นี่หนาวหนาวเนาะ
เบิ่งบอกตาเนี่ยค่ะ
หนาวอยู่ค่ะ
ฉ่ำค่ะ
ที่แรกอะส่งเมืองเป็นตามว่าหนาวดอกแต่ว่ามื้อนี้หนาวหนาว
ฉ่ำ คือมีเพลงเขาสิบ่ติดลิขสิทธิ์ที่สุด
กติก็ได้ลบตัวเนาะ <laughs> จะก็เฮ็ดเหรียญตัว
โอ้ยงามๆสิแม่ อยู่ทางพุ่นค่ะค่ะไล่สดค่ะ อยู่ในโรงโดมค่ะ
กินข้าวกับหยังคืองามแท้ทอด
ไล่สดในโรงโดมอันนี้เขานั่งนั่งอยู่ครัวใหม่ค่ะอยู่ไอ้ครัว
เดี๋ยวแต่กระดูก
นะคะ
หอดไก่พี่น้อง
พุ่นปลุกลุกกำลังเห็ดผมให้คนเลี้ยงสร้างอยู่ค่ะ เอาเอกันเข้าไปค่ะ
ชอบตองอูลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะขอบคุณค่ะคุณทองปอนขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่า อ่า
สวยงามมากสาวรถแฮ ขอบคุณคุณแม่หนูภาพค่ะ ไอ้บัตบอบอมาค่ะบอมา อยากเอิญอยากเอิญมาอยู่ได้นอพี่นอนยายเนาะ
แอน
เพราะว่า อัน ก็แล้วแต่บอดเพิ่นติดจัดไหมค่ะ ดูคลิปดูดูทุกคลิปติดตามตลอดเลยอันเลยได้จ้าค่ะขอบคุณค่ะคุณน้องปอน
คันบ่ยิ้มสิงามอยู่แต่คันยิ้มน่ะแขวห่าง หาเงินจะเข้ากันพี่น้องพอได้เฮ็ดแขว
ปลาแดกบองเอามาน้ำบอบอแม่จะลืมตำไว้ยังดีอยู่ในตู้เย็นลืมแม่จ้า เอาแต่สมผักสมผักกับหน่อไม้บัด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 น้อง
เอาเว้ยหรือผสมผักเข้าตู้เย็นดู
เอาไว้นั่นแหละมันก็สิเปลี่ยน
บ่
เออ
เอาหัวตะคันบ่เนี่ย
มันคั่นได้มือสองมือแล้วแต่ว่ามันมันมัน
โอ้สองมื้อก็กินแล้วเด้ตัวนั้นน่ะ
มันผสมมันหนาว
บ่
เพิ่นว่าคันคันสมนะค่ะต้องคันร้อนๆตากแดดมันจะไม่สมไว้
ไม่นั่งตองอูได้หน่อไม้ หน่อไม้ถุงมาฝากแล้วก็ได้หน่อไม้สมมาฝากอุ๊ย มื้ออื่นมีตลาดว่า
ยัง
โอ้คันไปส่งบ่ได้ก็อย่าน้อยใจเด้อสิไปส่งบขสดอก ภาระหลายหลายทั้งสร้างสิมาเฮ็ดไฟทั้งอันนั้นอันนี้ในโน่นนี่นั่น
แล้วแต่สิคิด อยู่ให้ก็อยู่แล้ว
<laughs>
สวัสดีค่ะนางงาม
คันไปอุดรมันก็สิ
ค่ะแม่น้อย
ค่ะ
มันก็สิได้อยู่โดนจังซี่แม่
หมายเลขใดเนาะค่ะ
อันว่าท่านได้จบได้หมายเลขใดอยู่ค่ะล้อกรรมการอยู่
ค่ะ
อันร้อนกรรมการกับอันนั้นร้อนอันนั้นเพื่อนนั้นอันนี้อยู่แม่ค่ะเพื่อนว่าท่านได้ลงมาตีเบอร์มาให้อยู่แม่
เอาอัน
ค่ะนางงามมาจากไสค่ะ
ค่ะ นางงามมาจากโกโลกค่ะ
อุ้ยเป็นตาย่านแท้บัดนี้
อาซิมาย่านอีหยังมาแต่โกโลกซื่อๆมาแต่สมัยโกโลกไม่จ้ามาแต่
สุไหงโกลกบ่ค่ะ
โอ้ยพี่น้องช่องใหญ่มาแล้วค่ะเอาไว้สำนีก่อนนะคะช่องใหญ่มาแล้วค่ะ
รับจ้างผู้ลูกระเบิด
ช่องใหญ่บ่ได้
บ่
เฮาทายเพิ่นบ่ได้แต่เพิ่นทายเฮาได้ค่ะ
เบิง เบิง
ใครใครชั้นใดค่ะใครชั้นใด
บ่เป็นว่าบ่เป็นว่าแต่ช่องบ่บ่เป็นว่าแต่ช่องใหญ่เด้คนถือน่ะใหญ่
แม่นุ้ยค่ะ แม่นุ้ยค่ะมาแล้วค่ะช่องใหญ่ค่ะ
ด้วย
ยอดยอดคนใหญ่เหรอพี่พี่พี่น้องไม่ประเดี๋ยวลงประกวดนางงามน้องเพิ่น
เออ
เอาบอกให้แต่งอยู่แล้วคือบ่แต่ง
ที่จริง บ่ที่จริงมันที่จริงน่าจะเอาแม่นุ้ยด้วยนะเพราะว่าเพราะว่าสาวลำสาวนั่นนั่นคอมโบมันมีแม่นุ้ย
ใช่
ไม่ใช่ ถ้าใช้ชุดให้ให้ฉันมาใส่ชุดว่ายน้ำหน่อย
โอ้ยหนาวหนาวหนาวพี่น้องหนาว เอาพี่น้องเอาไปสนิทสักก่อนเนาะค่ะเนาะมันมีเพลงเข้ามาแล้วค่ะ
โกก็ทุเรศพอแรงแล้วขอบคุณนางงามจากโกลกค่
ขอบคุณค่ะที่ติดตาม
นางงามจาก
ะ
ฝากนะคะฝาก
โกโลกค่ะเพราะว่าไปอ่าเมื่ออื่นก็สิไปรับจ้างคุณลุงระเบิดค่ะเพราะว่าบ่มีแนวเหตุ
ช่องยายป่วงตีนเปิมลำเพิ่น Official นะคะแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้นะเด้อค่ะเด้อ
ค่ะฝาก ฝากเป็น แรงเชียร์แรงใจเนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ให้ให้นางงาม